มากับมอเตอร์ไซค์พู้นวิวภูเขางามขนาดแต่ว่า พี่น้องหมอกควัน เขาเจ้าเกี่ยวหญ้าเต็มอยู่ วิวภูเขามาข้างบน เจ้าเอิ้นชาเลนเบกพี่น้องครับมอเตอร์ไซค์มา15 นาที20 นาทีดอก เพราะว่า อยู่เทิงเขา อยู่บนเขา ชาเลนเบก มากับพ่อใหญ่ พอดีเฮ็ดวิดีโอก่อนพี่น้องพู้นนะเทิงภูเขางามขนาด อากาศดีอากาศแจ่มแต่ว่ามื้อนี้ วิวบ่ปานใดพี่น้อง มันมืด มืดมืด ก็บ่มืดแฮงดอกว่าเป็นคือหมอกควัน เพราะว่ามันเป็นควัน smoke เป็นควัน ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร มามอเตอร์ไซค์เด้อพี่น้องมื้อนี้เด้อมามอเตอร์ไซค์ ผ้าอันนี้ก็ได้หลุด ผ้าคาดเอว อ้วนขึ้นที่ใดบุผ้าคาดเอวบักใหญ่หนึ่ง ก็บ่อยู่ เอาวางไว้นี่ล่ะบ่มีคนเอาดอก สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า <laughs> มาเด้อมาเที่ยวนำกัน มื้อนี้พาขี่มอเตอร์ไซค์เลาะมื้อนี้ พู้นน่ะเขาเจ้ากำลังตัดหญ้า กำลังตัดหญ้าพู้นภูเขาน้อยๆใหญ่ๆงามขนาดพู้นน่ะ เจ้าเคลียร์หญ้าพี่น้อง เจ้าตัดหญ้าไว้ไถงัวกินยามหน้าหนาวเพราะว่า เทิงนี้เวลาหิมะมานี่เต็มเบิดพี่น้องหิมะเต็มเบิดนำภูเขานำนั้นมีแต่หิมะ แต่ว่าช่วงนี้หน้าร้อน บ่มีหิมะแต่ว่าปีนี้ มีควันพี่น้อง บ่รู้ว่าควันมาแต่ไส ควัน smoke ไฟไหม้ป่า บ่รู้ว่าไฟไหม้ป่าทางใด <laughs> โอเค ไปกินกาแฟก่อน เดี๋ยวพ่อใหญ่หายหัวเอา <laughs> มาเห็นวิวงามๆเราก็อยากเฮ็ดคลิปไว้เด้เนาะพี่น้อง หม้องนี้ก็เป็นร้านอาหารเทิงเขาคนก็นิยมมาพวกมอเตอร์ไซค์ก็มักมาน่ะ เจ้ามาอีกละสองคัน เพราะว่าถนนเส้นนี้ดีสำหรับพวกขี่มอเตอร์ไซค์พี่น้อง เป็นภูเขาเป็นทางคดเคี้ยวสำหรับมอเตอร์ไซค์ที่เขาเจ้าแว่นกัน สำหรับพวกแว่นมอเตอร์ไซค์พู้นทางหลัง เป็นภูเขาขึ้นเขาลงเขา ไปไปไปพ่อใหญ่ข่อยไปนั่งไสล่ะบัดนี้ กินโอวัลตินก่อนพี่น้อง ป๊าดยอดผักกูดกินได้บ่นี่คืองามแท้ ใส่ชุดมอเตอร์ไซค์อย่างดีเด้มื้อนี้ พ่อนั่งอยู่หม้องหนึ่ง ยับไปอีกหม้องหนึ่ง <laughs> Before I see you sit over there. Huh?
Hä?
Before I see you sit
Wo?
by Esther Teach พี่น้องเบิ่งให้เบิ่งป่าเขา ถนนเส้นนี้เป็นถนนที่พวกเขาเจ้าขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นเขาลงเขาเป็นถนนวิบาก เป็นถนนซิ่งรถ อาเคียง สวัสดีค่ะ
Freitag, Stöfftreffen.
มอเตอร์ไซค์แทบเป็นเลย
Ja, mal gehen. Freitagabend. Hier ist Kaffee ab.
Thank you.
Merci.
<laughs> กอดก้อนห่อน
Morgen wir gehen mit Velo, hä?
Where?
Hier oben.
No, I not come in below.
Kaffee. <laughs> Gut.
Uh-uh.
Power,
Over, over.
Training. Mit Velo, so von und zu nachher.
No.
Eine Power für die allein.
Out for you.
Nein, für dich.
I not eat.
Du keine Morgen essen. Du musst etwas
I not so like this.
Nussgipfel haben.
Mm-mm.
Das ist sehr gute Güte. Probieren. Die Weihnachtsgüte, sicher.
Mm-hmm. No, you can take.
Komm, halbe.
Also, you may have it for me too.
Hm.
สวัสดีค่ะ <laughs>
Hm.
ขอบคุณค่ะอาเขียง ขอบคุณอันทัศนี สวัสดีค่ะ มื้อนี้พ่อใหญ่พาแว่นมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาร้านอาหารเทิงเขาฮ้อน เสื้อหนักเป็นกิโล2 กิโลเนี่ยพอเสื้อ มื้อวันศุกร์คนสิหลาย ส่วนมากมีแต่พวกขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมา สายแว่น <laughs> สายแว่นเขาเจ้าขึ้นมากัน สายแว่นเงี้ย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 นใส่น้ำตาล
Militär Fahrschule.
Where Militär?
Ja.
Which one?
Ade.
This one. มาเด้อมากินโอวัลตินนำกัน อากาศดีมื้อนี้อากาศ ดี
Sind wir da?
ฮะ
Im Herbst einmal da gewesen.
เฮบ
Ah ja.
When you see and see
September, da sind die alten Lastwagen gestanden gewesen.
You see sister from Hedla.
Mhm.
Hans Ulla when we come last time
Mhm.
and sister
Ah, vom Heidle.
from Hedla.
Kollegin, nicht Sister.
Yeah, she come motorbike then.
Vom Heidle, nicht Nettle. Nettle vom Krigu.
Yeah, I speak Hedla, but you not you long อันนี้
Heidle.
Heidi Heidi.
Ja.
I speak Heidi. ถนนซิ่งมอเตอร์ไซค์ถนนเส้นป่าสนเป็นตามีเห็ดอยู่เดะโน่นแต่ว่ามาไกลพี่น้อง
Ja, hier da.
รถเมล์แล่นบ่ฮอด มีแต่รถส่วนตัวมากับมอเตอร์ไซค์บ่มีรถเมล์แล่นมาฮอดพี่ Keine Bus hier กาลูดิ
Hm, weiß gar mal. Da kommt einer.
Have not.
Bin nicht sicher.
พู้นเบิ่งบ้านหลังอยู่เทิงเขาค้อม้อชาวนาหน้าหิมะก็ขาวจูนพูนหน้าหิมะก็ขาวจูนพูนพอหน้าร้อนก็เขียว เป็นเนินเขา In moment not too much people นะ
Hm. Es sind immer viele Leute am Arbeiten.
Today.
Arbeiten, arbeiten, Häuschen bauen.
ดอกไม้อยู่ระเบียงเขาเจ้าเฮ็ดงามงามเพิ่นเขาเจ้าประดับร้านอาหาร ไปแล้วมอไซค์ ไปแล้วสิ่งไปแล้วเลอเลีย
Lommerli. Das lenkt, kannst ja nicht mehr fahren, da ist nur noch 50 und 60. Ja.
แค้นบัตสโลลี
Ja. Gar nicht mehr schnell. Hier ist auch nur noch 60.
ยาบัตรแค้นเอาเด้อ Power enough.
Ja, man muss aufpassen, wenn die Polizei da ist.
They not จิบ
Problem, ne?
Sicher.
Was?
Learn die kann nicht hier.
Nein, das ist kein Problem. Aber mit schweren Töpfen, weißt du, kannst du gar nicht mehr richtig fahren.
อือฮึ
Nur noch 50, 60,
อือฮึ
manchmal nur ein kurzes Stück noch 80.
อือฮึ
Früher alles volle Pulle.
อือฮึ ไปแล้ว <laughs> ได้ยินเสียงบ่พี่น้อง
Yamaha
ยามาฮ่ายามาฮ่า
Elektron. Ja, schön.
ยามาฮ่า ไปแล้วพุ่น ยามาฮ่ายามาฮ่า
Ja, das ist nur.
สเลดี้ฮะ
Ja.
ผู้หญิงเขาเจ้าก็ซิ่งเด้อพี่น้อง ผู้หญิงเขาเจ้าก็ซิ่งเด้ ผู้หญิงเขาเจ้าก็ซิ่งขนาดเด้ขับรถแต่ว่าข้อยบ่ซิ่งดอกข้อยมานำเพิ่นซื่อๆ <laughs> ข้อยเป็นผู้นั่งซ้อนท้าย บ่กล้าขับ ข้อยบ่กล้าขับข้อยเป็นผู้นั่งซ้อนท้ายได้อยู่ ร้านอาหารริมทางหม้องนี้ดี คนไปคนมาคนก็แวะ อากาศดี คันอยู่เทิงเขาเดะพี่น้องขึ้นมาบ่แม่นไกลๆเดะนี่ รถเมล์ก็บ่มีมา มีแต่รถส่วนตัว แต่ว่าเขาเจ้าก็ขายของได้
What do you mean?
วิดีโอ <laughs>
Ah, look at Japanese.
มีไอ้ for car for rent
Mhm.
When are e this car for rent นะ
Mhm.
ขับมันก็ขับง่ายอยู่ดอกขับรถอยู่นี่มันถนนเขาเจ้าเป็นระเบียบ ใส่เกียร์ออโต้เอา ขึ้นเขาลงเขาก็บ่ลำบากปานใด เกียร์ออโต้ถ้าเราขับขึ้นได้ จักรยาน เสียงมอเตอร์ไซค์ เบิ้ลเบิ้ล คัน สมบัติ ย่างลัดเขาไปก็ได้พี่น้องมอง ดูดิ I think this one vielleicht laufen bei Hecki diese andere Seite so oder nicht? <laughs> Ne? From here laufen tick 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 nachher Berge andere Seite bei Hecki เห็นบ่มือพี่น้องมือเจ้าเห็นวิวงามบ่พุ่นน่ะ เจ้าเห็นวิวงามบ่
Das.
มาอีกแล้วพี่น้องฮาเล่ ฮาเล่
Mhm.
This is not too loud. Good song บัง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 เสียงหนุ่มดิ
Mhm.
เวลามาเห็นวิวงามๆ เฮ็ดวิดีโอบ่ทันดอกพี่น้อง ไลฟ์เอาเลย ได้สดๆ <laughs> ไลฟ์สดเอาเลย เพราะว่ามันทำวิวไม่ทันไง
Bis.
เสียงจิ้งหรีดฮ้องสวดๆ อยู่ จิ้งหรีดนะ กินเลย แมงมี่ก็สวดๆ อยู่ นะ ผู้เฒ่าก็จะพากันขึ้นมา เก่งแท้เด้อ ผู้เฒ่าผู้หญิงก็ขับรถ โอ้ เก่งคักอยู่เด้ เขาเจ้าก็ได้ มื้อนี้บ่มีปาร์ตี้เด้อ มื้อนี้เด้อ คนบ่มี บ่แม่นมื้อนั่น บ่แม่นมื้อเขาเจ้านัดพบกัน ถ้ามื้อนัดพบคนสิหลายเต็มเลยนี่ ถ้าเป็นวันนัดพบ คนสิเต็มร้านอาหารซุหม่อง โอเคพี่น้อง ลงก่อนเด้อ